ครับสิครับช่อง LSM เก้าเก้า นะฮะวิเคราะห์วิจารณ์ให้ชนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทั้งโลกนะครับ วันนี้ก็วันที่ แปด กันยายน สองห้าหกสี่ เราไปฟุตบอลโลกครับรอบคัดเลือกโซนยุโรปครับเป็นโปแลนด์ครับเปิดบ้านแล้วก็มาเยือนอังกฤษนะสิงโตคำรามนะฮะคู่นี้แข่งตีหนึ่งสี่สิบห้านะสนามซาดิโอนฮะนาโรโดวีนะครับเรทไทยเปิดมาอังกฤษต่อครึ่งครบลูกนะฮะผลงานช่วงหลังของโปแลนด์ก็มีแพ้สโลวาเนีย หนึ่งสอง นะครับแล้วก็เสมอสเปน หนึ่งหนึ่ง แพ้สวีเดน สองสาม ชนะอาร์เมเนีย สี่หนึ่ง แล้วก็ชนะซานมาริโน เจ็ดประตูต่อหนึ่งเลยนะฮะด้านอังกฤษนะก็มีชนะยูเครน สี่ศูนย์ นะครับชนะเดนมาร์ก สองหนึ่ง นะแพ้อิตาลีนะครับ ต่อเวลาครับเสมอในเกม หนึ่งหนึ่ง นะฮะแล้วก็ชนะอังกฤษนะครับแล้วก็ชนะอันดอร่า สี่ศูนย์ นะครับถือว่าฟอร์มใช้ได้เลยนะฮะคาดว่าครับเกมนี้นะโปแลนด์ฟอร์มช่วงหลังเล่นได้ดีขึ้นนะครับหลังออกการแกว่งพักหนึ่งนะก่อนสามารถกลับเข้ามาเก็บชัยนะสองเกมหลังส่วนฟอร์มเกมรุกสามารถคำเป้าเจอแล้วนะครับส่วนฟุตบอลโลกครับเราก็เลือกครับผลงานช่วงหลังก็ทำได้ดีนะครับด้านอังกฤษครับฟอร์มหลังครับดีเยี่ยมครับเสมอสองเกมรวดนะก่อนกลับมาเก็บชัยสองเกมหลังครับทำให้คว้าชัยไปแล้วนะครับห้าเกมตลอดเจ็ดเกมหลังที่ผ่านมานะครับไหลพ่ายยาวนานนะสิบห้าเกมแล้วนะครับเกมรับเกมรุกหวังผลได้นะชุดนี้ค่อนข้างลงตัวนะครับฟุตบอลโลกเราก็เลือกครับอังกฤษทำได้ดีนะวันนี้สิงโตน้ำคารครับยังเล่นในทิศทางที่ดีนะคิดว่ามีโอกาสเอาชนะได้นะเจอโปแลนด์ช่วงหลังรู้สึกโรยลงนะครับนักเตะมีอายุมากขึ้นนะฮะราคาเปิดมานะฮะเรทไทยนะอังกฤษเนี่ยต่อครึ่งกับลูกนะครับเราไปดูราคาปัจจุบันเลยเรทนอกเลยอังกฤษเจอโปแลนด์ไปเยือนต่อครึ่งกับลูกนะราคาเท่าๆกับเรทไทยนะฮะ ก็เปิดมาครึ่งลูก หนึ่งจุดเก้า นะครับถ้าครึ่งลูกเนี่ย หนึ่งจุดหกห้า นะต่ออยู่ที่อังกฤษครับราคาน่าเกลียดมากเลยนะ เออครึ่งลูกเนี่ย ราคาหนึ่งลูกได้เต็มนะโหเต็มไม่ไหวครึ่งกับลูกก็ได้ครับคิดว่าอังกฤษมีโอกาสชนะโปแลนด์ค่อนข้างสูงนะดูจากฟอร์มที่ค่อนข้างเล่นได้ดีนะครับนะหวังผลได้นะครับจัดอังกฤษเลยนะครับคู่นี้ครับคิดว่าชนะได้นะครับส่วนคู่ที่สองครับยังอยู่ที่บอลโลกครับโซนยุโรปนะครับรอบคัดเลือกครับเป็นมาซิโดเนียเจอโรมาเนียครับคู่นี้แข่งตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับก็ผลงานพบกันมาครับเป็นโรมาเนียชนะมาซิโดเนียได้ สามสอง นะครับแบบนั้นโรมาเนียต่อครึ่งลูกนะกินเต็มไปเลยนะครับแล้วก็โรมาเนียเปิดบ้านครับแพ้มาซิโดเนียนะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็มาซิโดเนียแพ้นะครับโรมาเนียคาบ้านนะ หนึ่งสอง ครับแล้วโรมาเนียกลับไปเล่นในบ้านนะครับชนะมาซิโดเนีย สองหนึ่ง นะครับฟอร์มช่วงหลังครับโรมาเนียดีกว่าถ้าเจอกันสี่นัดนะครับชนะได้ถึงสามนะฮะแล้วก็แพ้หนึ่งเกมครับไม่มีเสมอครับคู่นี้นะครับฟอร์มช่วงหลังของมาซิโดเนียครับล่าสุดก็บุกไปเยือนเสมอไอซ์แลนด์ สองสอง นะครับแล้วก็กลับมาเล่นในบ้านครับเสมออาร์เมเนีย ศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็แพ้เนเธอร์แลนด์นะครับ ศูนย์สาม นะครับ แล้วก็มีแพ้ยูเครน สองหนึ่ง ถือว่าฟอร์มใช้ได้นะซิโดเนียช่วงหลังเล่นได้ดีขึ้นนะครับยกระดับทีมขึ้นมาได้ดีฮะส่วนโรมาเนียครับก็มีชนะลิกเกนสไตน์ครับ สองศูนย์ ชนะไอซ์แลนด์ สองศูนย์ นะครับมีแพ้อังกฤษ หนึ่งศูนย์ นะฮะแล้วก็แพ้จอร์เจียนะ หนึ่งสอง ไปนั้นโดนใบแดงฮะแต่ก็โดนฝั่งละใบนะฮะแล้วก็มีแพ้ครับอาร์เมเนีย สามสอง ครับแมนนั้นโดนใบแดงเหมือนกันครับเล่นค่อนข้างโหดมากนะโรมาเนียนะจะเปลี่ยนชื่อเป็นทีมที่เป็นทีมจอมโหดแล้วนะฮะโดนใบแดงนะเกิดทุกแมตช์นะฮะคาดว่าวันนี้ครับเจ้าบ้านครับมาซิโดเนียนะครับผลงานช่วงหลังที่ผ่านมาถือว่าฟอร์มดูค่อนข้างทรงๆนะลงเล่นแล้วห้าเกมนะชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับไม่ได้ขี้เหร่ถือว่าใช้ได้นะส่วนโรมาเนียทีมเยือนนะครับผลงานช่วงหลังฮะต้องบอกว่าพวกเขาถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีระดับหนึ่งนะลงเล่นแล้วห้าเกมนะครับเก็บชัยไปถึงสามเกมด้วยกันนะฮะเกมนี้โรมาเนียบุกมาเจอครับมาซิโดเนียเทียบฟอร์มกันแล้วครับเกรดโรมาเนียดูเหลื่อมกว่านิดหน่อยครับแต่ฟอร์มถือว่าใกล้เคียงกันนะวันนี้มาซิโดเนีย เล่นในบ้านครับก็คงมีเสียงเชียร์ช่วยนะครับก็เลยอาจจะเป็นราคาเสมอนะเรทเปิดออกมานะครับราคาแบบนี้ออกได้สามหน้าเลยนะครับก็ถ้าอยู่เชียร์ผมคิดว่าโรมาเนียมีโอกาสลุ้นสามแต้มมากกว่านะเราขอดูราคาเรทไทยตอนนี้ก่อน โรมาเนียมาเยือนเสมอนะมาซิโดเนียต่อปปได้ซ้ำไปตอนนี้นะเอ้ยมาซิโดเนียมาต่อเว้ยนะคนเทไปทางมาซิโดเนียนะก็ราคาแปลกๆนะ ที่จริงไม่เจ้าบ้านก็ได้ราคาเสมอนะแต่ผมจะเป็นลองนะ ลองโรมาเนียนะปปมีโอกาสกินหูหนึ่งสูงนะครับราคาเปิดออกมาแบบนี้นะฮะหวานนะครับราคาเสมอนะที่มาซิโดเนียนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด นะฮะลองได้เต็มนะฮะถ้าราคาปปนะได้เต็มที่มาซิโดเนียนะครับลองได้ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า นะฮะผมว่าลองเนี่ยคู่นี้ครับโรมาเนียคิดว่ามีโอกาสชนะนะแล้วก็มีโอกาสเสมอด้วยครับเรทใกล้เคียงกันนะผู้บอลโรมาเนียก็เหนียวแน่นนะครับฟอร์มช่วงหลังก็ได้ไม่ขี้เหร่อะไรนะครับชนะถึงสามเกมซ้ำไปครับตลอดห้าเกมหลังที่ผ่านมานะฮะ คู่นี้อยู่โรมาเนียครับมีโอกาสกินหูหนึ่งสูงครับจัดโรมาเนียเลยนะฮะที่เด็ดสองตัวนะครับคู่แรกอังกฤษครับไปเยือนโปแลนด์ครับคู่นี้เรทเปิดออกมาประมาณนี้ครับโอกาสที่อังกฤษจะจบ หนึ่งศูนย์ ค่อนข้างเยอะนะครับ สองหนึ่ง ก็มีนะครับคู่ที่สองนะครับมาซิโดเนียเล่นในบ้านเจอโรมาเนียครับบอลเรทคู่นี้เปิดออกมาแบบนี้นะครับสกอร์ที่คาดน่าจะเป็นพวกเสมอนะ ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง นะครับแต่ถ้าคิดว่าใครชนะมาซิโดเนียเหลื่อมกว่านะเล่นในบ้านครับมีโอกาสมากกว่าแต่บอลออกสามหน้านะครับลุ้นโรมาเนียครับมีชนะได้ด้วยครับมีเสมอด้วยนะครับ ได้เปรียบกว่านะครับจัดโรมาเนียเลยนะฮะแนะนำไว้ด้วยดีครับ แอด แอล เอส เอ็ม Go ฮะบริการดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฝากถอนภายในหนึ่งนาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับเชียร์ฟุตบอลให้สนุกครับติดไปนวมนะครับเรามีฟุตบอลหลายรายการที่น่าสนใจแล้วก็มีหลากหลายราคามากๆครับท่านสามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาจัดกันได้เลยนะครับส่วนรายการอื่นครับจัดเต็มจัดหนักครับสามารถคลิกเข้ามาได้เลยนะฮะยังไงวันนี้ฝากช่องนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ